ลิงโก้สวัสดีตอนเช้าจ้า ซันนี่ด้วย ไหนซันนี่เอาหัวโผล่มา สวัสดีจ้าลิงโก้ กินข้าวกันหรือยัง ระวังตกจ้า ระวังตก ซันนี่ระวังตก อ่า ระวังตกจ้า ระวังตก <laughs> จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ทำอะไรกันตรงนี้จ้าเอ๋ จ้าซันนี่กินแล้ว ลิงโก้ลงมากินลิงโก้ ลิงโก้ลงมากินจ้า ลิงโก้ ลงมากินข้าวระวังตกนะ จ้าไต่มาดีๆ อ่ะไต่มาดีๆจ้าไต่มาดีๆลูกเก่งมาก อ่ะลงไปกินข้าวเร็ว ไปกินเม็ดทานตะวันของโปรดน่ะ มีแอปเปิลเยอะเลยวันเนี้ย แอปเปิลเยอะเลย นี่ลิงโก้อยู่ตรงนี้เองนี่ไม่ยอมลงไปกินข้าวเนี่ย ไม่ต้องก้าวกระโดดมาจับโทรศัพท์ยายเลยนะ ไปลิงโก้ไปลงไปกินไป ลงไปกินกับน้องไป ลงไปกินกับซันนี่ไป มัวเล่นอะไรอยู่ตรงนี้ไป ลงไปกิน ลงไปกินแล้ว เอ๊อย่าเล่นเยอะไปไป กินให้อิ่ม กินให้อิ่ม เดี๋ยวค่อย ออกกำลังกาย แทะเมล็ดทานตะวันนะโอ้ยแอปเปิลเยอะเลยวันนี้ ให้เยอะเกินไปไหมเนี่ยฮะ จะกินหมดไหม จะกินหมดไหมจ๊ะ กินให้หมดนะ กินเยอะๆเลย เม็ดทานตะวันมันเหนียวแล้วลิงโก้ มันแทะไม่ค่อยออกแล้วมันเหนียวแล้ว แทะได้ไหมนะหรือว่ามีแต่เปลือกมัน กินได้ไหม อร่อยไหม อร่อยไหมจ๊ะ ทักทายลิงโก้กับซันนี่พี่น้องเป็นหมู่เพิ่น คันบ่มานั่งเว้านำนี่ จะฮ้องเสียงดังดัง พอดี ร้านเรียนออนไลน์อยู่เสียงดังฟังชัดคัก มานั่งเป็นหมู่เพิ่นถ้านั่งเป็นหมู่เพิ่นสิบ่มีเสียง เสียงดังได้ยินฮอดสิบบ้าน ว่าไง เสียงดังฟังชัดนะลิงโก้น่ะ ลิงโก้หัว ออกแดงๆเนี่ย แต่ซันนี่ขนยังบ่ได้ลายค่ะ ปีกเพิ่นบ่ได้ปรุงลาย แต่ว่าซันนี่นี่เพิ่นมาทีหลังเนาะ แต่ว่าลิงโก้นี่ขนเพิ่นออกสี ลายแล้วค่ะ จักหน่อยก็เหลือง เหลืองเป็นกล้วยสุกแล้วข้างหลังนะเนาะ อร่อยไหมซันนี่ อร่อยไหมลิงโก้ ไปละค่ะ คลิปนี้ก็ได้ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจา Channel ด้วยค่ะพี่น้องจานะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้องไปละค่ะ สวัสดีค่ะ